การเผาถ่านบำรุงดินแบบง่ายๆนะครับ อันนี้ก็คือถัง 200 ลิตรที่เราเจาะแล้วนะครับ วิธีการเจาะก็นี่นะครับ เจาะรอบๆอย่างนี้เลยครับ ตามใจเลยครับ เจาะเพื่อให้อากาศมันเข้าเวลาเราเผามันจะได้ไม่เกิดควันนะครับ แล้วเราก็เจาะรูข้างล่างอย่างนี้ เจาะพรุนเลยครับ ตามใจใครจะชอบห่างชอบถี่ยังไงก็ให้แต่มันมีรูอากาศเข้าไปนะครับ วิธีการเผาเพื่อจะเก็บน้ำด่างเอาไว้ใช้นะครับ ก็หาวงบ่อขนาด 1 เมตรนะครับ ที่ปิดก้นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็เอาบล็อกมาวางข้างล่างนี้เลยนะครับ สองอันนี้ครับ เพื่อให้มันมีอากาศเข้าไปข้างล่างถังนะครับ แล้วเราก็วางถังขึ้นไปเลยนะครับ เอาฟืนลงได้เลยนะครับ จะวางยังไงก็ได้นะครับ ฟืนวางให้เต็มถังไปเลยนะครับ การเผาถ่านบำรุงดินวิธีนี้นะครับ เราจะได้ทั้งน้ำด่างเอาไว้ใช้ฉีดป้องกันเชื้อรานะครับ แล้วเราก็จะได้ถ่านบำรุงดินได้ประโยชน์ 2 ต่อเลยนะครับ และวิธีเผาของเราก็ไม่ต้องปิดฝาครับ พอเราใส่ฟืนได้เต็มแล้ว เราก็หาเศษฟางเศษอะไรก็ได้ครับ ชิ้นเล็ก ๆ เพื่อจะมาก่อไฟให้ติดง่ายๆก่อนนะครับ แล้วเราก็จุดแบบนี้เลยนะครับ การเผาถ่านบำรุงดินวิธีนี้นะครับ เราจะได้ประโยชน์ 2 ต่อนะครับ คือ 1 เราได้น้ำด่างเอาไปใช้เอาไว้ฉีดพืชผักป้องกันเชื้อราในพืชผักได้ดีนะครับ น้ำด่างที่เราดับถ่านตัวนี้นะครับ แล้วอย่างที่ 2 ก็คือเราจะได้ถ่านบำรุงดินครับ สังเกตดูง่ายๆพอเราเผาไปจากข้างบนเสร็จควันจะเริ่มไม่ค่อยมีแล้วครับแล้วเราก็สังเกตดูจากถังเลยครับ ถังจะเริ่มแดงลงมาเรื่อยๆ พอถังแดงลงมาถึงสุดนี้แปลว่าการเผาเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วให้เราเอาน้ำมาดับแบบน็อกเลยนะครับน็อกทันทีเลยครับ คือมันจะทำให้ถ่านที่เราได้เป็นถ่านที่โปร่งนะครับ เพราะมันเป็นถ่านที่โปร่งมันจะมีน้ำหนักเบา แล้วเราก็เอาถ่านนี้แหละครับตากแดดไว้ให้แห้งก่อน เพื่อให้มันมีน้ำหนักเบาแล้วเราก็เอาไปแช่น้ำหมักจาวปลวก หรือไปแช่จุลินทรีย์หน่อกล้วยอะไรก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอาไปผสมกับดินเพื่อเป็นดินปลูกนะครับ โดยใช้ถ่าน 1 ส่วนต่อดิน 5 ส่วนนะครับ แล้วก็ใส่ในเข่งปลูกพืชผักให้สวยงามได้แบบง่ายๆนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามและกดแชร์วิธีทำง่ายๆกับนายบัณฑิตขอบคุณครับ